สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะมาทำปลากะพงนึ่งซีอิ๊ววิธีทำง่ายๆสูตรในวันนี้แจ็คจะไม่ใส่เหล้าจีนรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ วันนี้แจ็คใช้ปลากะพงขาวหนึ่งตัวน้ำหนักแปดร้อยกรัมขอดเกล็ดควักไส้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอย่าลืมบั้งปลาแบบนี้ด้วยนะครับ แล้ววางต้นหอมหั่นท่อนลงไปห้าต้น ขิงแก่หั่นแว่นห้าแว่นเอาไว้ดับคาวปลาครับ แล้วก็วางปลากะพงลงไป นำไปนึ่งได้เลยครับ แจ็คก็ได้ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้ว นำปลาขึ้นนึ่งได้เลยครับ ปิดฝา นึ่งในไฟแรงทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที ระหว่างที่นึ่งปลาเราก็มาหั่นผักไว้รอครับเริ่มจากขิงแก่ ห้าสิบ กรัม ให้เราหั่นเป็นแผ่นแล้วก็ซอยเป็นเส้นๆ พริกชี้ฟ้าแดงใช้หนึ่งเม็ด ให้เราหั่นครึ่งแบบนี้นะครับแล้วนำเม็ดออก ทีนี้ก็ซอยเป็นเส้นๆ ทีนี้ก็ขึ้นช่ายหนึ่งกำมือใช้แต่ต้นนะครับไม่เอาใบ ทุบๆต้นให้แบนครับ พอแบนแบบนี้แล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ ต้นหอมห้าสิบกรัม ขูดเป็นเส้นๆแล้วก็หั่นครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกให้เราขูดเป็นเส้นๆก่อน ขูดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หั่นออก ใบก็เหมือนกันครับ พอหั่นผักทุกอย่างเสร็จก็นำมาแช่ในน้ำเย็น ให้เราแช่ทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับเป็นเวลาสิบนาที ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วปิดแก๊สครับ โอ้สวยงามเลย ยกลงไปรินน้ำออกครับ ทีนี้ให้เรานำผักที่หั่นแช่น้ำไว้มาฉ่าในกระทะครับ ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณนี้ครับ พอน้ำมันร้อนแล้วนำผักลงไปฉ่าได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เกิดกลิ่นหอม นะครับตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว พอผักสลดได้แค่นี้ก็พอได้แล้วครับปิดแก๊สได้เลย ให้เราใช้กระทะใบเดิมนะครับมาทำน้ำซีอิ๊วราดปลาอย่าเพิ่งจุดไฟ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา แล้วให้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสี่ช้อนโต๊ะวันนี้จะใช้ซีอิ๊วขาวของ Megachef นะครับเอกลักษณ์ความหอมที่ลงตัวไปหาซื้อมาลองกันได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปและร้านค้าท้องถิ่นทั่วประเทศครับใส่ลงไปได้เลย ทีนี้ก็ให้เราจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลางค่อนอ่อน คนให้น้ำตาลทรายละลายครับ พอเริ่มเดือดขึ้นมาแบบนี้ให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปอีกสองช้อนโต๊ะ สำหรับน้ำเปล่าที่เราใส่ลงไปใครจะใช้เป็นน้ำในจานปลานึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะครับให้เราปิดแก๊สได้เลย ทีนี้ก็มาจัดจานกันครับให้เราเตรียมปลากระพงที่นึ่งเสร็จแล้วมา จะสังเกตว่าในจานนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับแจ็คลินน้ำออกไปแล้ว คีบผักที่เราฉ่าไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผัก แล้วก็ตักน้ำซีอิ๊วที่เราทำเสร็จแล้วราดลงไปครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว สีสันสวยงามมากๆกลิ่นก็หอมนะครับ โอ้โห ไปชิมกันได้เลยครับ นี่ครับผักเน้นๆเนื้อปลา ขาวมากๆเลยนะครับ ปลาสุกนุ่มกลิ่นหอม ทานคู่กับผักแบบนี้ครับไป หืม อร่อย รสชาติดีมากๆเลยครับน้ำซอสอร่อยปลาหวานผักกรอบ หืมเข้ากันมากๆ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้อร่อยจริงๆยิ่งกลิ่นซีอิ๊วขาวเนี่ยหอมมากๆรสชาติกลมกล่อมวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ